กับพี่น้อง ที่ร่วมอยู่ในพิธีในวันนี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเรา เรียกว่าพิธีตรงนี้เราเรียกว่าอักดุนนิกะห์ ในภาษาอาหรับนะครับ ซึ่งเดิมนั่นก็คือหมายถึงพิธีสมรสอันศักดิ์สิทธิ์ โดยศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าคุณที่เป็นเจ้าบ่าว ก็มีความสัตย์จริง ในการที่จะร่วมสมรสกับเจ้าสาว เจ้าสาวก็เป็นผู้ที่สัตย์จริงที่จะอยู่ร่วมกับเจ้าบ่าว เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่าพิธีอักดุนนิกะห์อัลมุกัดดะซะห์ พิธีแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความจำเริญนะครับ ผมก็จะให้โอวาทสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติในวันนี้ได้รับรู้ได้รับทราบจากเรื่องราวของศาสนาอันอิสลาม ซึ่งเป็นศาสนาแห่งวิถีชีวิตในการดำรงชีวิตของเรา แล้วก็ให้พี่น้องหลายๆท่านได้เข้าใจถึง พิธีกรรมในศาสนา ซึ่งก็จะมีรายละเอียด ไม่มากมายนัก และก็ไม่ยืดเยื้อ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องราวที่สร้างความลำบากใจหรืออึดอัดใจแต่ประการใด วิถีชีวิตของอิสลามก็เหมือนกับวิถีชีวิตของมุสลิม หรือว่าวิถีชีวิตของมนุษย์ทั่วๆไป เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเราในฐานะที่เป็นมนุษย์เป็นบ่าวของพระองค์ และโดยที่มนุษย์คนแรกที่อยู่ในโลกนี้คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามตามความเชื่อของเราทุกๆคน แล้วก็หลาย ศาสนาที่เชื่อแบบนั้นว่ามนุษย์คนแรกที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมาเนี่ยคือท่านนบีอาดัมหรือโนอาห์ที่เรานั้นรู้จักกัน แต่หลังจากนั้นเมื่ออาดัมนั้นอยู่ในสวรรค์ของพระองค์ มีความบรมสุขมากมาย แต่ก็ยังไม่ใช่ความสุขที่เต็มเปี่ยมดังเช่นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสงค์ได้สร้าง พระนางฮาวา นะครับ พระนางฮาวาหรือฮาวาในภาษาที่เรารู้จักกัน เป็นภรรยาคู่สามีอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเมื่อสักครู่เราจึงได้เห็นนะครับว่า ได้เห็นว่าอะไรครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสบอกว่า ยาอัยยูฮันนาส โอ้เหล่าบรรดามนุษยชาติเอ๋ย แสดงว่าพระผู้เป็นเจ้านั้นได้เรียกเราทุกๆคน ไม่ใช่เรียกผม เรียกบาง อับดุลมาลิก หรือว่าเรียกซาบิต นี่เขาชื่อซาบิตนะคนเนี้ย ชื่อซาบิตนะครับ เรียกซาบิต หรือเรียกเจ้าสาวซาฟีนะ เพียงเท่านั้น แต่เรียกมนุษยชาติ ยาอายุฮันนาส อิตตะกุลลอฮ์ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อพระผู้อภิบาลของท่าน อัลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะห์ ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงสร้างพวกท่านทั้งหลายมาจากชีวิตเดียว นั่นคือชีวิตของอาดัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสภาพที่เป็นคู่กันหญิงชายในดุนยานี้ที่ศาสนาอิสลามยอมรับก็คือต้องอยู่เป็นคู่นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นแบบฉบับของศาสนาอิสลาม ที่สำหรับบุคคลที่มีความสามารถ บุคคลที่มีความ เขาเรียกว่าได้ผ่านกระบวนการทำงานได้ รู้จักกันก็สมควรอย่างยิ่งที่จะเข้าการพิธีการสมรสแต่งงานให้ถูกต้องตามแบบฉบับของอันอิสลาม เพื่อให้การดำรงชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความจำเริญ เพื่อให้การดำรงชีวิตนั้นเต็มไปด้วยการช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า และก็โดยการประคับประคองกับคนที่เป็นวลีหรือคนที่เป็นผู้ปกครองทั้งหลาย ที่จะช่วยกันผลักดัน ช่วยกันค้ำจุน ช่วยกันขอดุอา ช่วยกันขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้า ให้เกิดความจำเริญกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ แล้วก็คู่อื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นตรงเหตุนี้เองนะครับ เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างให้อาดัมกับฮาวาอยู่ในสวนสวรรค์ของพระองค์ แน่นอนเหลือเกินนะครับ มันก็มีข้อ ปิดกั้นหรือว่ามีอุปสรรคในการดำรงชีวิตในฐานะคู่ของเรา คู่ของเราจะมีอุปสรรคอย่างแน่นอน แม้กระทั่งฮาวากับอาดัมโนกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เหมือนกับเราเรียกว่าอีฟในภาษาอังกฤษนะครับ ที่เรารู้จักกันอาดัมเนี่ยนะ ก็คือแล้วก็อีฟที่อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ ก็เกิดอุปสรรค อุปสรรคนั้นคือการชักจูงของชัยฏอน ชัยฏอนก็คือมารร้าย ที่มันเหมือนกับกิเลสที่อยู่ในตัวเราด้วย แล้วก็เป็นชัยฏอนที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างมาเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งที่ให้เป็นการบททดสอบกับมนุษย์ที่จะใช้ชีวิตคู่ แน่นอนเหลือเกินนะครับ สิ่งดังกล่าวคืออุปสรรคในการดำรงชีวิต ในการที่เราจำเป็นจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ และสิ่งที่ศาสนาอิสลามนั้นได้ยอมรับและได้บอกกล่าวกับเรานั่นก็คือว่าชีวิตคู่เนี่ยนะครับต้องใช้ชีวิตอย่างมีอิสลาม คำว่ามีอิสลามในที่นี้หมายถึงต้องนำศาสนาไปประกบใช้ในชีวิตของตัวเอง เช่นชีวิตนั้นศาสนาสอนให้เรานั้นละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5เวลา อย่างน้อยคู่บ่าวสาวในวันนี้และทุกๆคนที่เป็นมุสลิมจะต้องเคารพอิบาดะห์ผูกพันกับพระผู้เป็นเจ้าของเขาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5เวลา เพื่อให้ชีวิตของเขานั้นห่างไกลจากชัยฏอน ห่างไกลจากกิเลส ห่างไกลจากมารร้าย ที่คอยที่จะสับหลอก ที่คอยที่จะทำพยายามทุกวิถีทาง ให้ชีวิตคู่นั้นไม่สามารถดำรงต่อไปได้ดังเช่นที่ปรากฏอยู่ในสวรรค์ของพระผู้เป็นเจ้า เมื่ออาดัมกับอีฟได้อยู่คู่กันในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปรากฏว่าชัยฏอนพยายามที่จะกระซิบกระซาบ พยายามที่จะชักจูงลากจูง ไม่ว่าทั้งอาดัมและอีฟก็แล้วแต่ เพื่อที่จะไม่ให้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายมนุษย์เองก็ไม่สามารถที่จะทะทาน ไม่สามารถที่จะขัดขืนกับคำสั่งของชัยฏอนได้ และพาตัวเองไปสู่สิ่งที่เป็นฝ่าฝืนต่อพระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นประการแรกที่ผมจะให้คำแนะนำ คำตักเตือนกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ให้ยึดมั่นในหลักการศาสนา คุณซาบิตในวันนี้ชื่อของเขานี่ไม่ธรรมดานะครับ ชื่อซาบิตนี่นะครับเป็นชื่อของอัครสาวกคนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้ยืนหยัดในหลักการศาสนา ผู้ยืนหยัดในยึดคำมั่นคำสอนของอันอิสลาม ก็หวังว่าคุณซาบิตในวันนี้นะครับ จะได้นำคำหลักคำสอนของอันอิสลามเรียนรู้ต่อไปนะครับ และเหมือนกับที่อยากจะนะซีฮัตพูดคุยกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่หลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าศาสนาอิสลามดูน่ากลัว ศาสนาอิสลามดูจะเข้ากันได้เหรอในความเป็นมุสลิม จริงๆแล้วศาสนาอิสลามคือศาสนาแห่งธรรมชาติ เป็นเรื่องง่ายดายนะครับในการปฏิบัติ แม้กระทั่งคำสั่งอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน หากว่าพ่อแม่ของเราอาจจะไม่ใช่มุสลิม อันนั้นไม่ใช่ปัญหาใดๆของอิสลามเลยนะครับ เพราะการนับถือศาสนาเป็นเรื่องของจิตอาสาของเรา ที่เรานำตัวเองมาสู่การนับถือศาสนาอันอิสลาม ไม่ใช่เป็นการบังคับศาสนาอิสลามมีกฎอยู่ข้อหนึ่ง ลาอิกรอฮะฟิดดีน ไม่มีการบังคับขู่เข็นใดๆในการนับถือศาสนา ทุกศาสนาที่อยู่ในโลกนี้ใครจะนับถืออย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของเขาส่วนตัว เราจะไม่บังคับ ต่อกันและกัน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีความแตกต่างบางส่วนเล็กน้อยแบบนี้ ก็อยากจะให้คำนัซีฮัตทุกๆคนและพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ได้เข้าใจว่ารูปลักษณ์ของศาสนาอิสลามนั้นไม่ใช่ศาสนาที่น่ากลัว เป็นศาสนาที่สร้างแต่คุณธรรมให้เกิดขึ้นโดยแท้จริง ต้องการที่จะให้ผู้ปฏิบัตินั้นมีการขัดเกลาตัวเองตลอดเวลา ต้องการที่จะให้ผู้ปฏิบัตินั้นเป็นผู้ที่มีความผูกพันระหว่างเขากับผู้เป็นเจ้า จนกระทั่งในบางบริษัทในยุโรปด้วยซ้ำนะครับ ที่เขามองว่าถ้าเกิดรับมุสลิมมาเป็นพนักงาน เขาจะถามคำคำหนึ่งว่ามุสลิมคนนั้นละหมาดหรือไม่ คำว่าละหมาดก็คือนมัสการต่อพระผู้เป็นเจ้า วันหนึ่งก็คือ 1-5 เวลา ถ้าหากว่าใครละหมาด มุสลิมคนใดละหมาด เขาจะพิจารณาเป็นพิเศษ ทำไมล่ะครับ เพราะเขาถือว่าในเมื่อคุณเชื่อต่อสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น สัตว์อะไรกับคุณจะกลัวกับเจ้านายที่คุณเห็นอยู่ต่อหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ เป็นเรื่องคุณธรรมขั้นสูงที่เราจะพยายามขัดเกลากิเลสของเรา ขัดเกลาสิ่งที่จะทำให้เกิดความ ช่องโหว่ให้มารร้ายชัยฏอนนั้นมากระซิบกระซาบจากตัวเราได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากกับคุณซาบิตด้วย แล้วก็ซาฟีนาด้วยนะครับ เจ้าสาวในวันนี้นะครับ ก็ให้ประคับประคองชีวิตคู่ และสิ่งที่สำคัญ เราไม่ได้มีครอบครัวเดียว ตอนนี้เรามีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเกิดขึ้นมา ซึ่งคุณซาฟีนาเป็นภรรยาของซาบิตนะครับ ก็จะเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆ ซึ่ง เขาคุณซาบิตเขาทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่าในขอบเขตที่เราสามารถกระทำได้เช่นเดียวกันและสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้กับคุณซาบิตและซาฟีนาด้วยนะครับและคนอื่นๆในครอบครัวด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสในอัลกุรอานในซูเราะห์ในอายะห์หนึ่งได้บอกว่าวะซอฮิบฮุมาฟิดดุนยามะรูฟา สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาสั่งใช้เราและเราจะมีชีวิตอยู่ร่วมกับท่านแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มุสลิมก็ตามเนี่ยนะ อิสลามอัลลอฮ์ได้สั่งกับเราว่าให้เราอยู่กับท่านด้วยความดีอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดไม่ได้มีช่องโหว่ระหว่างเรานอกจากเพียงเล็กน้อยในเรื่องของหลักความเชื่อที่เราอาจจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันเราก็ละตรงนั้นไว้ส่วนอื่นๆในเรื่องของการดำรงชีวิตนั้นเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้หวังว่าคำนะซีฮัตของผมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะให้มุมมองกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ว่าให้เรามองมุมมองกว้างๆนะครับกับเรื่องหลักการของศาสนาว่าศาสนาก็คือสิ่งที่เป็นวิถีทางของการดำรงชีวิตของบุคคล ในการดำรงชีวิต ในโลกนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับพี่น้องหลายๆท่านนะครับก็วันนี้เข้าสู่พิธีที่สำคัญนะ พิธีของเราเนี่ยก็ง่ายๆสั้นๆนะครับก็จะมีการนำเสนอเราเรียกในภาษาอาหรับว่าอีญาบ ส่วนการตอบรับอัลกอบูลก็คือคุณซาบิตเขาจะเป็นคนตอบรับจากผมรายละเอียดมีอยู่เล็กน้อยเช่นเดียวกันรายละเอียดก็เรามีพยานในหลักการศาสนาขอมีพยาน2คน ขึ้นไปก็คือเริ่มต้นจาก2คนวันนี้ก็ขอแต่งตั้งพยานนะเพื่อให้เป็นหลักเป็นการหน่อยเพราะเราอยู่ในภาพรวมนะครับก็เอาเป็นน้องชื่ออะไรครับ ยูซุฟยูซุฟเป็นน้องชายเจ้าสาวอะไรอย่างนี้ ขอยูซุฟเป็นพยาน1คนนะครับก็เป็นน้องชายของเจ้าสาวอยู่แล้วแล้วก็บางอับดุลมาลิกนะอับดุลมาลิกนามสกุลอะไรครับ อนันตสมบูรณ์ยูซุฟนามสกุลอะไรครับ ติยานนท์มาชาอัลลอฮ์นะครับยูซุฟแล้วก็บางอับดุลมาลิกเป็นพยานเดี๋ยวผมจะเป็นผู้แต่งก็ส่วนคุณพ่อเจ้าสาวก็มอบหมายให้ผมอยู่แล้วคุณพ่อเจ้าสาวนี่ท่านเป็นวาลีในภาษาอาหรับเราเรียกว่าวาลีหมายถึงผู้ปกครองเจ้าสาวแม่งานดังกล่าวจะไม่สามารถคุณซาบิตไม่สามารถไปอยู่กับเจ้าสาวได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเขานะครับเขาเป็นผู้คลอดมานะครับเขาไม่ใช่เขาเป็นผู้ปกครองคุณแม่เขาเป็นคนคลอดนะครับแต่นี้เขาจะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นวาลีแต่นี้วาลีเนี่ยวาลีหมายถึงผู้ปกครองก็มอบให้ผมทำหน้าที่ไปด้วยผมก็ต้องแต่งตั้งพยานโดยมี2ท่านนะครับส่วนพี่น้องที่อยู่ข้างล่างก็ถือเป็นพยานเหมือนกันนะแต่เป็นผมจะทำให้มันเป็นทางการนิดนึงเพราะว่าคือเราอยู่ในภาพรวมแบบนี้ก็อยากจะให้มีพยานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีพี่น้องท่านอื่นๆด้วยนะครับทุกคนในที่นี้ถือเป็นพยานให้กับคุณซาบิตและคุณซาฟีนะในวันนี้นะครับก็ขอพรให้กับคุณซาบิตคุณซาฟีนะด้วยนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับผมก็จะเริ่มต้นเลยนะไปหยิบไมค์เลยครับผม เราเริ่มต้นนะครับ พิธีอักดุนนิกะห์นะฮะก็จะใช้ คำพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจกับพยานทั้งสองท่านนะครับ ที่มาอยู่ในวันนี้และพยานท่านอื่นๆที่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ใช้อย่างนี้นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลินัลกะรีมนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนวะซัลลัมะตัสลีมันกะซีรออัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ กระผม ยะฟัรรื่นพิทักษ์ ได้รับ มอบหมาย จากคุณพ่อนะครับ คุณพ่อชื่ออะไรนะครับขอโทษ คุณพ่ออาลีมาบอกผมแล้วผมลืม คุณพ่ออาลีนะครับ ได้มอบหมายให้กับผม ได้ทำหน้าที่แต่งคุณหรือนำเสนอคุณซาฟีนะห์ที่ท่านนั้นได้มาขอเป็นภรรยานะครับ คุณซาฟีนะห์บุตรีของคุณอาลีฮัจญีอาลีนะครับ ด้วยมาฮัตที่ตกลงกันไว้ เชิญครับ รับเลยครับ
ข้าพเจ้า นาย ซาบิส
ซาบิต
ขอ
รับ
รับ คุณซาฟินะ ติยานนท์ เป็นภรรยา
ของ
ของ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ด้วย
ด้วยมหัต
ที่ตก
ดังที่ตกลง
กันไว้
กันไว้ครับ
อีกสักรอบนะ ดู ตะคุกตะคักนะไม่ให้ผ่าน พยานบอกไม่ให้ผ่าน พยานบอกขออีกทีหนึ่ง ผมไม่ได้ขอนะ พยานเป็นคนขอ <laughs> ผม <laughs> ต้องใจเย็นๆนะ ไม่
ข้าพเจ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเสนอก่อน <laughs> ยังไม่ต้องรีบครับ <laughs> ใจลมๆน้ำไหมไม่ต้องนะได้นะ <laughs> ดูยากนะไม่ยากครับไม่ยากครับอินชาอัลลอฮ์มีติดเล็กน้อยนะครับ อยากจะให้เราไหลลื่นนะ มันจะได้อัลฮัมดุลิลละห์พยานได้สบายใจนะครับ ก็อีกรอบนะครับ <coughs> ข้าพเจ้าเดี๋ยว
ข้าพเจ้า
ครับ ข้าพเจ้า นายยะฟักรื่นพิทักษ์ ได้รับมอบหมายจากฮัจญีอาลี ให้เป็นวาลีแต่งตั้งให้เป็นวาลีให้แต่งท่าน คุณซาฟีนะห์ที่เป็นบุตรีของท่าน ด้วยมาฮัตที่ตกลงกันไว้ เริ่มเลยครับ
ข้าพเจ้า นายซาบิต พิมพาพร
ครับ
ขอรับคุณซาฟินะ ติยานนท์บุตรสาวของนายอารีติยานนท์เป็นภรรยาของข้าพเจ้า ด้วยมหัตตามที่ตกลงกันไว้
ว่าไงครับพยาน ขอคืออะไรครับ ขอ ข้าพเจ้าเอารับนิกะห์เฉยๆเอาเป็นรับนิกะห์นะพยาบาล พยานใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนพยานนะ อย่าขอ รับข้าพเจ้ารับนิกะห์ รับ
ข้าพเจ้า
เดี๋ยวอ่านใหม่อีกที บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเดี๋ยวจะเก่งไปกันใหญ่นะ ข้าพเจ้านายยะฟาริมพิทักษ์ ได้รับมอบหมายจากฮัจญีอาลี ให้ทำหน้าที่ในการแต่งงานท่าน ในวันนี้ก็คือบุตรสาวของท่านคือคุณซาฟีนะห์ บุตรีของคุณอาลี ตามมะฮัรที่ได้ตกลงกันไว้ เชิญครับ
ข้าพเจ้า
รับ
รับนิกะห์
นางสาว
นางสาว ซาฟีนะห์ ปิยานนท์
ครับ
เป็นภรรยาของข้าพเจ้า ตามมะฮัรที่ตกลงกันไว้
มาชาอัลลอฮ์ ญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนนะครับ บารักัลลอฮุละกะ วะบารักะอะลัยกะ วะญะมะอะบัยนะกุมาฟิลค็อยริ บารักัลลอฮุละกะ
โอเคครับเตรียมนมอินทผลัมได้เลยนะครับเตรียมคนเคลียร์สินสอดได้เลยนะครับ
วะบารักะอะลัยกะ วะญะมะอะบัยนะกุมาฟิลค็อยริ บารักัลลอฮุละกะ วะบารักะอะลัยกะ วะญะมะอะบัยนะกุมาฟิลค็อยริ ร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตุอะยุน วะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามา ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์
ดื่มนมอินทผลัมก่อนแล้วค่อยรับเจ้าสาวนะดื่มนมอินทผลัมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยรับเจ้าสาว
วะกีนาอะซาบะนาร วะศ็อลลิลลาฮุอะลานบียีนามุฮัมมัด
ย้ำกับน้องนาด้วย
วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม
เบสย้ำกับพี่นาด้วยดื่มนมอินทผลัมเสร็จค่อย
วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุม
รับเจ้าสาว
วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
อ่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับพิธีเรา มาชาอัลลอฮ์ครับ
เพลงมาหาพี่หน่อย เพลงนี้พี่
ค่ะสำหรับพิธีนิกะห์นะคะ เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะลำดับถัดไปนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ประกอบพิธีค่ะ แล้วก็บ่าวสาว แล้วก็แขกผู้มีเกียรติในงานนะคะ ร่วมดื่มนมและอินทผลัมเลยค่ะ